เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยกันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างในฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ สื่อเกาหลีใต้เปิดชื่อแบ็กซ้ายชาวไทยสนใจจะร่วมทีมมากกว่าทางดวนวันเฮา โดยงานที่ผมทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะฮะสนใจจะคว้าตัวเควินดีรมลำซะอย่างนั้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเลยนะว่าสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมแกร่งจากเคลีกลีกสุดๆของทางเกาหลีใต้มีความสนใจจะคว้าตัวดวนวันเฮาแบ็กซ้ายสตาร์ทีมชาติเวียดนามดีกรีประสบการณ์ยุโรปมาร่วมทีมแต่ว่าล่าสุดสื่อในเกาหลีใต้รายงานถึงความคุ้มค่านะฮะหากชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จะเสริมความแข็งแกร่งทางด้านซ้ายให้กับทีมด้วยการคว้าแบ็กซ้ายจากย่านอาเซียนนั่นเองโดยมีมุมมองมาว่าควรจะเล็งไปที่เควินดีลมลำดีกว่าไหมแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่จากสโมสรการท่าเรือ FC มาร่วมทีมมากกว่าด้วยค่าตัวก็แค่ 40 ล้านบาทแต่ความแข็งแกร่งในเกมรับและความจัดจ้านในเกมรุกนั้นจะคุ้มค่ามากกว่าดวนวันเฮาเยอะเลยนะ สำหรับทางเควินดีลมลำนั้นผ่านการติดทีมชาติสวีเดนทั้งชุด U17 ปี U19 ปีก่อนจะเลือกเล่นให้กับทางทีมชาติไทยและก็ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในยุคของทางกุนซืออากิระนิชิโนะนั่นเองอีกทั้งปัจจุบันนั้นก็จะมีทีมจากเจลีกของญี่ปุ่นกำลังจับตาดูฟอร์มของเควินดีรมลำคนนี้อย่างใกล้ชิดกันอีกด้วยเอาละไงครับผมเป็นว่างานนี้ความคุ้มค่าและก็ความที่แบบว่าซื้อมาด้วยค่าตัวที่ราคาใกล้เคียงกันเควินดีรมลำคนนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในศึกเคลีกของเกาหลีใต้ก็เป็นนั่นครับก็ต้องรอดูข่าวกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะยังไงก็อย่าลืมติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์เควินดีรมลำกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เตรียมชมกวินประเดิมลงสนามในเกมแรกของเขา โดยงานนี้ผมเป็นที่แน่นอนแล้วว่ากวินธรรมสัจจานันท์ได้ดานทีมชาติไทยเตรียมอำลาทีมคอนซาเลซัปโปโรถึงแม้ว่าซัปโปโรนั้นจะยังคงเหลือโปรแกรมการแข่งขันเจลีกอีก2แมตช์ก็ตามในเกมที่จะต้องไปเยือนโออิตะทริตะนะฮะในวันที่ 12 ธันวาคมนี้และก็เยือนอุระวะเรดไดมอนด์ในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ แต่ทางมิชามิโรเปโตวิสนั้นคงจะเลือกส่งทาคาโนริโซเกโนะยืนมือหนึ่งให้กับทีมเช่นเดิมอย่างแน่นอนโดยล่าสุดมีการยืนยันแล้วว่ากวินนั้นจะบินสู่ประเทศไทยในวันที่ 24 ธันวาคมนี้และจะเข้ารับการกักตัว 14 วันตามมาตรการการป้องกันความปลอดภัยจากสถานการณ์โควิด -19 นั่นเอง พร้อมที่เขาจะเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่กันด้วยนะฮะกับการท่าเรือ FC ซึ่งจะเป็นการ comeback สู่เวทีลีกสุดๆของไทยกันอีกครั้งและก็เตรียมประเดิมสนามลงเกมนัดแรกกับการท่าเรือ FC ในเกมที่ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของค้างคาวไฟสุโขทัย FC ในวันที่ 10 มกราคมเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งทั้งนี้ตลาดนักเตะไทยลีกรอบ 2 ในฤดูกาล 2020 นี้จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 23 ธันวาคม ถึงวันที่ 5 มกราคมเป็นต้นไปครับใครแฟนพวกเขานะผมตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้กวินจะบินมาที่ไทยแล้ว เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ คอนเฟิร์มซิโก้บินบุกเวียดนามวันที่ 17 ธันวาคมโค้ชไข่ชวดนั่งมือขวาซิโก้เฉยเลยโดยกันที่ทางซิโก้คอนเฟิร์มนะผมคิวบินคุมทัพฮองอัญญาลายในวันที่ 17 ธันวาคมนี้พร้อมกักตัวที่โฮจิมินห์ 14 วันก่อนจะเริ่มงานขณะที่ทางอภิสิทธิ์ไข่แก้วติดงานที่การท่าเรืออดไปเป็นมือขวาเป็นที่เรียบร้อย โดยงานที่ทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะประธานมูลนิธิซิโก้ที่หวนคืนสู่การรับบทบาททางกุนซือลูกหนังกันอีกครั้งหลังเจ้าตัวห่างเหินมาเป็นเวลา 3 ปีหลังทำงานโค้ชอาชีพกับทางการท่าเรือ FC เป็นทีมสุดท้ายในศึกไทยลีกครั้งที่ 21 เมื่อปี 2560 และก็ลาออกจากเก้าอี้ไปเมื่อวันที่ 20 กันยายนปี 2561 เป็นต้นมานั่นเอง โดยกันที่ทางเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเตรียมเดินทางไปประเทศเวียดนามนะฮะในวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคมที่ถึงนี้จะบินจากไทยไปลงที่สนามบินเตินเซินเยินและก็เข้ารับการกักตัวตามมาตรการการป้องกันการระบาดโควิด -19 ที่ State Quarantine ในโฮจิมินห์ซิตี้เป็นเวลา 14 วันระหว่างวันที่ 17 ธันวาคมถึงวันที่ 30 ธันวาคมจากนั้นจะเริ่มงานคุมทัพให้กับทางฮองอัญญาลายอย่างเป็นทางการทันที โดยอันหนึ่งมีรายงานมาด้วยว่าซิโก้นั้นได้มีการเซ็นสัญญากับทางฮองอัญญาลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะซึ่งเป็นสัญญา 2 ปีได้รับค่าเหนื่อยเดือนละประมาณ 800,000 บาทโดยหากอยู่กันครบสัญญา จะได้เงินเป็นจำนวนกว่า 19 ล้านบาทนะฮะไม่รวมโบนัสหากพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเหลือแค่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทางสโมสรหากไม่เป็นวันสิ้นปีน่าจะเป็นช่วงต้นปีโดยขณะนี้ซิโก้นั้นจะมีการวิดีโอคอลเพื่อเตรียมทีมกับทีมงานและก็ผู้บริหารของทีมฮองอัญญาลายทุกวันกันเลยทีเดียว สำหรับศึกวีลีกของเวียดนามจะเริ่มเปิดฤดูกาลใหม่ในวันที่ 16 และก็ 17 มกราคมปีหน้าต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นก็เคยมีข่าวมาว่าไข่อภิสิทธิ์ไข่แก้วนั้นจะเป็นตัวเต็งในการจะเป็นมือขวาของโค้ชซิโก้ซึ่งสรุปแล้วว่าไม่ใช่รายนี้นะฮะเพราะเจ้าตัวติดงานประจำกับการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่ไม่สามารถไปรับงานเป็นมือขวาซิโก้ได้โดยมีการเปิดเผยมาว่าซิโก้นั้นจะใช้บริการเพื่อนที่เคยร่วมเล่นด้วยกันมาในวีลีกกับทางฮองอัญญาลายเป็นมือขวาให้กับเขาแทนนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรโค้ชซิโก้ของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มีเดชเผยแล้วหลังเบิกสกอร์แรกให้กับทางเชียงใหม่ FC โดยงานที่ทางมีเดชสรายุทธพิสัยแนวรับเชียงใหม่ FC เบิกสกอร์แรกของตนเองในสีเสื้อพยัคฆ์ล้านนาพร้อมช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายศึก FA คัพ 2020 หลังบุกชนะโดม FC ไป 1-4 โดยกันนิจาโทมีเดชนะครับผมได้เผยความรู้สึกหลังทำประตูรวมถึงภาพรวมของทีมก่อนจะจบเลกแรกมาว่าสำหรับประตูที่ทำได้ก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะและก็ดีใจเป็นอย่างมากมายเพราะคิดอยู่เสมอว่าเมื่อลงสนามต้องทำประตูให้จงได้ส่วนภาพรวมของทีมตอนนี้ส่วนตัวเป็นที่น่าพอใจเราอยู่ในกลุ่มเพลย์ออฟและแน่นอนว่ายังอยู่ในเส้นทางการเลื่อนชั้นซึ่งในเลกที่2นี้จะทำผลงานให้ดีกว่าเดิมพวกเราไม่ต้องการอะไรมากมายไปกว่ากำลังใจจากแฟนคลับของพวกเรานั่นเอง สำหรับทางเชียงใหม่ FC มีทั้งหมด 27 คะแนนนะผมจากทั้งหมด 15 นัดรั้งอันดับที่ 5 ตามหลังทีมในพื้นที่เลื่อนชั้นอัตโนมัติ 3 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดสำหรับนัดต่อไปในศึกไทยลีก 2 เชียงใหม่ FC นั้นจะออกไปเยือนอุดรธานี FC ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีในวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมจะเตะกันเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วผมเป็นว่างานนี้มีเดชก็ได้เผยแล้วหลังเบิกสกอร์แรกกับทางเชียงใหม่ FC ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ บุรีรัมย์เตรียมเปิดตัวกองหลังจอมแกร่งฟูมิเนเซ่มาร่วมทัพ โดยงานนี้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะเตรียมได้นักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงเลกที่ 2 นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือดีเกากองหลังวัย 12 ปี ชาวบราซิลของฟูมิเนเซ่หลังสื่อในประเทศบราซิลต่างรายงานตรงกันว่าดีเกานั้นเตรียมย้ายไปค้าแข้งในไทยกับทัพปราสาทสายฟ้ารวมไปถึงตอนนี้นักเตะเองก็จะมีการโพสต์อำลาต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางดีเกากองหลังชาวบราซิลวัย 32 ปีรายนี้เป็นแข้งตัวหลักและก็กัปตันทีมของทีมฟูมิเนเซ่ลงเล่นไปแล้วกว่า 180 นัด เคยคว้าแชมป์เซเรียเอบราซิลมาแล้ว รวมไปถึงเคยค้าแข้งในเอเชียกับทีมอัลฮีอาร์นะฮะ และก็เป็นรองแชมป์ ACL ปี 2014 อีกด้วย ก่อนที่จะมาหาความท้าทายใหม่ด้วยการมาเล่นในเมืองไทยกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมก็ดูแล้วเนี่ยประกาศของทางบุรีรัมย์นะฮะก็เตรียมเปิดตัวกองหลังจอมแกร่งฟูมิเนเซ่คนนี้มาร่วมทัพจนได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เรียกร้องเลิกสัญญาฟังจากปากโค้ชหนุ่ยเอายังไงกับทางสหรัฐหลังเมาแล้วขับชนทั้งหมด 34 คัน โดยสังคมพูดกันเยอะนะครับเมื่อทางราชนาวีสมควรต้องยกเลิกสัญญากับทางสหรัฐรัตนวิจิตรดาวเตะวัยหนุ่มที่ขับรถชนแบบกวาดลานวัดเลยนะฮะ 34 คันรวด ซึ่งโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลกุนซือใหญ่ทหารน้ำตอบชัดๆกับเคสนี้เลย โดยสืบเนื่องมาจากประเด็นที่นายสหรัฐรัตนวิจิตรอดีตนักเตะเยาวชนทีมชาติไทยที่ปัจจุบันสังกัดราชนาวีสโมสรในศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2020 ขับรถฮอนด้านะครับผมเสียหลักพุ่งไปชนท้ายกระบะ จนสลับไปชนรถจักรยานยนต์ที่จอดเรียงรายนะฮะอยู่ที่บริเวณฟุตบาทบริเวณหน้าโรงพยาบาลระยองจนล้มเรียงแบบโดมิโนถึง 34 คันก่อนที่รถคันนั้นจะพลิกคว่ำหงายท้องเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อต้นเมื่อวันก่อนนั้นทางผู้จัดการทีมได้ตามเรื่องซึ่งได้มีการพูดคุยกับทางคุณแม่ของน้องเราคงต้องรอเรื่องคดีก่อนว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งทางสโมสรไม่นิ่งนอนใจนะฮะและก็ได้มีการพูดคุยกับนักเตะทุกคนในทีมมาว่าต่อไปนี้ทำอะไรก็ต้องระวังหน่อยนะต้องไม่ประมาทและต้องอยู่ในกฎระเบียบที่เคร่งครัดเพราะทุกคนมีตาสโมสรติดอยู่ที่หน้าอกจะมาประมาทในลักษณะแบบนี้อีกไม่ได้ ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังโค้ชหนุ่ยว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้จะต้องถึงขั้นยกเลิกสัญญากับนักเตะเลยหรือไม่ซึ่งเป็นประเด็นที่โซเชียลหยิบยกและก็พูดถึงซึ่งโค้ชหนุ่ยก็ตอบชัดเจนมาว่าเรื่องรูปคดีนั้นผมคงจะไม่ไปยุ่งนะฮะแต่ที่ต้องทำก็คือการให้กำลังใจกับน้องหน่อยและต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือบทเรียนขั้นสำคัญของเจ้าตัวแน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องทำอะไรต่อไป คราวนี้ต้องมาห้ามปรามกันทำอีกไม่ได้แล้วเป็นบทเรียนสำคัญของเขาและก็ทุกคนครับ ถามต่ออีกว่าต้องยกเลิกสัญญาเลยไหมผมตอบในมุมมองของฟุตบอลนะถ้าต้องยกเลิกสัญญาไปน่าจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายในความสามารถของการเล่นฟุตบอลของเขาเหมือนจะเป็นการไปหยุดเด็กคนหนึ่งที่ต้องมีอนาคตต่อไปในแวดวงฟุตบอลโอเคว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดเกี่ยวกับอุบัติเหตุแต่คดีก็ว่ากันไปตามคดีเรื่องฟุตบอลก็อีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าน้องเขาเนี่ยคงจะคิดได้และก็สะท้อนให้คนฟุตบอลได้รับรู้กันทราบกันนะฮะว่าที่ทำเนี่ยมันไม่ดีเหมือนกัน เราเข้าใจอารมณ์นักเตะดาวรุ่งนะสมัยที่ผมเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเยาวชน 19 ปีทีมชาติไทยพาทีมชาติไทยไปแข่งขันที่เมียนมามีนักเตะในทีมอารมณ์ร้อนจะไปชกนักเตะเมียนมาที่บ้านเราสุดท้ายโดนใบแดงเพราะที่ทำลงไปไม่ได้คิดพอมาคิดได้เขาถึงขนาดกินข้าวไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่ทำผมก็ต้องไปปลอบนะฮะมาพูดคุยกันใหม่ถือว่าเป็นบทเรียนท่ามกลางกระแสการโจมตีต่างๆนานามากมายหลังจากนั้นเราก็ให้โอกาสเขาเขายังอยู่ในสังคมฟุตบอลได้จนทุกวันนี้กลายเป็นนักเตะที่เล่นในระเบียบวินัยไปถึงแชมป์ด้วยดังนั้นเราต้องให้โอกาสนักเตะหน่อยแต่ต้องเรียกมาปรับทัศนคตินิดนึงมาคุยกันใหม่คือเสียดายข้อดีมากกว่าข้อเสียโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลนะ เป็นว่างานนี้โค้ชนะฮะผมก็ออกมาตอบอย่างกระจ่างชัดเป็นที่แน่แท้แล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าน้องคนนี้จะกลับมาในรูปแบบไหนต้องรอลุ้นกันต่อไปในอนาคตของเด็กคนนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ